สวัสดีครับคุณครู
ครับวันนี้วิชาดนตรีชั้นป .สาม นะครับเดี๋ยวเอาเครื่องดนตรีเรียบร้อยก่อนเลย ก็เดี๋ยวเราจะทบทวนทบทวนเพลงของชั่วโมงที่แล้วคือเพลงแขกวรเทศสองสองอะไร สองชั้นแขกวรเทศสองชั้นนะท่อนที่หนึ่งท่อนที่หนึ่งที่สอนไปแล้วคือท่อนที่หนึ่งก็คือซอนลาลาลาโดลาลาตามโน้ตบนกระดานเลยนะครับอ่าเอาท่อนที่หนึ่งก่อนสองเที่ยวตีพร้อมกันหนึ่งสองสาม โดโดโดเลได้หมดเลยเลโดโดโดเล เอาตีพร้อมกันหนึ่งสองสาม คู่แปดตัวเลครับคู่แปดตัวเลเอาไว้ที่คู่แปดตัวเลแปดตัวเลนะ เล แล้วเลื่อนมาตัวโดคู่แปดโดโดโด แล้วก็เลครั้ง อ่ะนะเป็นเลโดโดโดเลแค่นี้นะ อ่ะถูกเอาเตรียมตัวตีพร้อมกันหนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่งอ่ะดูดูที่สุด หนึ่งสองสาม หนึ่งนี่นะเอาเลโดโดเลมาต่อนะเริ่มจากนี้นี่เลโดนะครับหนึ่งสองสาม สองสาม สวัสดีครับวันนี้วิชาดนตรีของชั้นประถมศึกษาปีที่ปีที่สี่นะครับวันนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับอันนี้เรียกว่าอะไร ขลุ่ยเพียงอเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภท วิธีการจับก่อนเลยขลุ่ยเพียงอเนี่ยวิธีการจับเนี่ยเขาจะเรียกมือล่างกับมือบนเริ่มจากมือบนก่อนนะครับมือบนเนี่ยใช้มือไหนก็ได้ที่เธอถนัดอยู่ข้างบน ครับเสียงเนี่ยเจ็ดรูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้เป็นรูร้อยเชือกข้างล่างเนี่ยคือรูร้อยเชือกรูให้สนิทปิดรูให้สนิทนะครับไม่บังคับว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาสี่นิ้ว สี่นิ้วของมือที่เหลือ นี่ปิดรูไปรูละหนึ่งนิ้วแล้วก็นิ้วโป้งเราก็ประคองขลุ่ยไว้ด้านหลังนะครับนิ้วโป้งก็ประคองขลุ่ยไว้ด้านหลังไหมมันมันจะปิดไม่สนิทแนบลงไปอย่างนี้แนบลงไปแนบลงไป อ่าแนบลงไปแล้วกดให้แน่นๆให้ลมไม่สามารถออกได้ปิดหมดเลย อย่างนี้นะอ่าใครได้ครูแล้วชู อ่ะดูนะ ต่อมาเปิดนิ้วก้อยข้างล่างหนึ่งนิ้วเล เลนะ เปิดนิ้วชี้หนึ่งนิ้วซอน มือล่างจะไม่ได้กดนะ ปิดใหม่เริ่มใหม่ เล มี ฟา ซอน ปิดหมดเริ่มใหม่ โด เล มี ฟา ซอน ลา ที มาเริ่มใหม่ โด